ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
นายพีระแสนพินิจ
และได้ทำ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนางจริญญาแสนพินิจ พยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลมหาสารคาม มีบุตรจำนวนสามคน ได้แก่ นายพีรวิทย์แสนพินิจ วิศวกรบริษัทเดนโซไทยแลนด์ นายธนานันท์แสนพินิจ เภสัชกรโรงพยาบาลกรุงเทพ และนายธนาทิพย์แสนพินิจ ครูโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ประวัติด้านการศึกษา นายพีระแสนพินิจ สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านลาดราชวิทยาคาร สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมศห้า โรงเรียนสารคามพิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูมหาสารคาม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านแกดำ แกดำวิทยานุกูล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนชุมชนบ้านลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนจตุคามประชาสรรค์ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านโพละออม อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม สามสิบแปด ปี สี่ เดือน ในการประกอบอาชีพครู นายพีระแสนพินิจได้ถือคติพจน์ในการทำงาน คือเต็มความรู้ เต็มความสามารถ เต็มประสิทธิภาพ เต็มเวลา และเต็มใจในการทำงาน ความภาคภูมิใจ คือการได้ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นครู ตั้งแต่เริ่มบรรจุรับราชการด้วยความทุ่มเท เสียสละอย่างสุดความสามารถ จนถึงเกษียณอายุราชการและมีความภาคภูมิใจที่ได้พบเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ในทุกโรงเรียนที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่
ทำความดีเพื่อชาติไทย
นางสุมิตราชัยเสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนายทรงศักดิ์ชัยเสน มีบุตรธิดาสองคน ได้แก่ นางสาวกรกนกชัยเสน นักวิชาการวิทยาศาสตร์ คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และนางสาวมันธนาชัยเสน ประธานกรรมการบริหารบริษัท Infinity เอ็ม ดี Garment ประวัติด้านการศึกษา นางสุมิตราชัยเสน จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านหนองแวง จังหวัดมหาสารคาม จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม จบการศึกษาระดับชั้นมศสาม โรงเรียนพดุงนารี จบการศึกษาระดับชั้นมศห้า โรงเรียนสารคามพิทยาคม จบการศึกษาระดับชั้นปกศสูง วิทยาลัยครูมหาสารคาม และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม เอกประถมศึกษาโทบรรณารักษศาสตร์ ประวัติการรับราชการ นางสุมิตราชัยเสน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนชุมชนบ้านสะแก สปอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ จนถึงปัจจุบัน นางสุมิตราชัยเสน มีคติพจน์ในการทำงาน คืออาชีพครูเป็นอาชีพที่ไม่ได้สูงสุด แต่อาชีพที่สูงที่สุดมาจากอาชีพครู เพราะฉะนั้นแล้ว การปฏิบัติหน้าที่ครูจึงต้องทำให้ดีที่สุดทุกวินาที ความภาคภูมิใจในการประกอบอาชีพครูของนางสุมิตราชัยเสน คือการได้นำนักเรียนเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเปิดศูนย์การเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม และมีความภาคภูมิใจในการจัดการเรียนการสอนที่ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการสอบ เอ็น พี ได้ลำดับที่ สิบเอ็ด ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันประติมากรรมในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและการขับร้องเพลงสากลในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติและได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งสองกิจกรรม นางมาลาอุตสารัมครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนายงานอุตสารัมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสิม มีบุตรจำนวนสองคนได้แก่นายปฏิภาณอุตสารัมและนายปณิธานอุตสารัม ประวัติด้านการศึกษานางมาลาอุตสารัมจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดโรงเรียนบ้านหนองโนเรืองราชวิทยา จบการศึกษาระดับชั้นมศห้าโรงเรียนพดุงนารีมหาสารคาม จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพวิทยาลัยครูมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ประวัติการรับราชการบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านกระทุ่มแท่น สปอ.อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านหัวช้างหนองแสง จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านเก่าน้อยหนองเสงหินลาด จังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอนย้ายตำแหน่งจากสพป.นครราชสีมาเขตสอง มาที่โรงเรียนบ้านเก่าน้อยหนองเสงหินลาด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ นางมาลาอุตสารัมได้ถือคติพจน์ในการทำงาน คือการคิดดี พูดดี ทำดี ผลงานย่อมออกมาดี ความภาคภูมิใจในการประกอบอาชีพครู คือการได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข และอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้
หกสิบปีเป็นเวลาอันทรงค่า ได้นำพาให้รู้จักท่านทั้งสาม เสมือนดั่งได้พบเพชรน้ำงาม ที่กล่าวขานไปทั่วทั้งเขตแดน ท่านผอ.พีระแสนพินิจ เป็นนักคิดพร้อมพิชิตทุกเป้าหมาย เปรียบเหมือนดั่งหัวเรือทั้งไม้พาย เราทั้งหลายต่างเคารพและศรัทธา ครูสุมิตราชัยเสนเน้นการสอน ทั้งบทกลอนศาสตร์คณิตมิคลาดเคลื่อน สอนให้รู้ด้วยความรักไม่บิดเบือน คอยย้ำเตือนเรื่องคุณธรรมนำชีวี อีกหนึ่งครูภาษาไทยใจหาญกล้า ครูมาลาอุตสารำนำวิถี ปฏิบัติประพฤติตนทำความดี รู้วิธีการสอนกรอนชำนาญ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยหนองโนอีดำยังมั่นคง